สวัสดีค่ะเชเอมนะคะ ตอนนี้ก็เชมก็มานั่งรอเพื่อนอยู่เนาะ ตอนนี้เชมอยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีอะค่ะ ก็ว่างๆอยู่ก็เลยมาลองรีวิวเล่นดูนะคะ แอบรีวิวนิดนึง เพราะว่าเห็นช่วงนี้เพื่อนๆแบบเวลาไปไหนมาไหนกันอย่างเงี้ยค่ะ ชอบรีวิว ลงว่าไปนู่นไปนี่มาอะไรเงี้ย เชมก็อยากมีรีวิวเป็นของตัวเองบ้าง อันนี้ก็เป็นอันแรกของเชเอมเลยนะ ก็อยากให้มีคนติดตามบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ที่เชมมาที่ยันฮีวันนี้ค่ะ ก็คือจะมาหาคุณหมอ เห็นเพื่อนแนะนำมาว่าแบบคุณหมอที่เนี่ยเขาเก่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เชมมีปัญหานะคะ เรื่องเกี่ยวกับผิวหน้า อันนี้ก็คืออย่างที่เห็นอาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึง เพราะว่าเชเอม makeup มาแล้วระดับหนึ่ง แต่ว่าก็คือก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ 100% เท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีรองพื้นอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ถ้ามองจริงเนี่ยมันก็จะเห็นรอย เนี่ยค่ะ รอยแดง จากสิวหรือผดอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ถ้าลองมองใต้ดวงตาจริงมันจะมีแบบรอยคล้ำอะค่ะ พวกหมีแพนด้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเกิดขึ้นมาตรงช่วงนี้ ซึ่งค่อนข้างน้อยเวลาออกจากบ้านถ้าเกิดไม่ได้แต่งหน้าเลยจะไม่มั่นใจเลยอะค่ะ มากๆ อันนี้ก็ขอแอบมานิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยขึ้นไปหาคุณหมอไง มันจะต้องได้ลบออกอยู่แล้ว เดี๋ยวเอ็มจะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ อย่างตอนแรกเลยที่แบบตัดสินใจมาที่เนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าจริงๆมันมีเหตุผลว่าคือเราอะเหมือนเวลาแต่งหน้าค่ะออกจากบ้านเนี่ยมันรองพื้นอะไรพวกเนี้ยมันต้องใช้ตลอดเพราะว่าเชมทำงาน แล้วเวลาเชมทำงานเนี่ยงานที่เชมทำมันค่อนข้างเกี่ยวกับแบบความสวยความงามมีเพื่อนๆสวยๆเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างใช้หน้าตาค่ะ มันก็เลยแบบ ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน แต่ว่าพอเวลาวันใสๆที่จะออกจากบ้านเงี้ยเชมอยากจะแต่งแบบเบาๆบ้าง คือมันก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันไม่ชินกับตรงนี้ ก็เลยคิดว่ามันไม่ไหวและเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมันเริ่มโทรมขึ้นริ้วรอยก็เริ่มมาต่างๆอะไรเงี้ยขาดความมั่นใจมาก แล้วก็รู้สึกน้อยมากๆอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยลองมาที่นี่ดู ก็ ยังไงเดี๋ยวพาขึ้นไปหาคุณหมอข้างบน แล้วคุณหมอว่าไงก็เชมก็จะบอกอีกทีนึงนะคะ
We should talk about it, 'cause I already.